ครับเนี่ย ข้างบนหัวครับกล้วยครับกล้วยน้ำว้า เป็นแม่พันธุ์นะครับ เป็นแม่พันธุ์ นะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ที่ทุ่งนาลุงอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะให้ลุงหว่านแห เอาปลาให้นะครับ มาดูนะครับ ไปแล้วครับ โอ้โอ้ลุงใจเย็นลุง เออเดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายคลิปอยู่ข้างบนเลยไหม โอ้เมื่อกี้ลุงเสียหลักนิดหน่อยนะครับ มีฮาครับมีฮาครับ เดี๋ยวมาดูปลาครับ เป็นสากขนาดประมาณ หนึ่งงานกว่านะครับ เออลุงบอกว่าอาจจะไม่ถูกก็ได้นะครับ มันเงียบมากครับ อันนี้ ข้างบนไม่ใช่ผู้กำกับครับ เป็นผู้กินกับนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับวันนี้ ว่า โอ้ขึ้นมาแล้วครับ โอ้ครับอู้ตัวจะเอาตัวละกิโลให้ได้นะครับ วันนี้ อู้ ไม่ต่ำกว่าห้ากิโล สามตัวร้อย โอ้ย เออครับเดี๋ยวเอาลงสายคืนครับ ไม่ได้ตัวใหญ่ลุงไม่มีฝีมือเลยครับวันนี้ เมื่อกี้ก็สะดุดนิดนึง
อยู่
เดี๋ยว เอาปล่อยเอาปล่อยคืนนะครับ ปล่อยสระ
ม่านถ้าบังม่าน
ลุงบอกว่าไม่ได้ครับ โอ้ ลุงไม่มีฝีมือเลย แต่บอกว่าวันก่อนลูกหลานมาหวานได้เป็นตัวละกิโลนะครับ วันนี้ มีแต่ตัวละสองสามขีดครับ เจ็ดตัวโลแปดตัวโลครับ วันนี้ต้องการตัวละโลนะครับผมไม่รู้ว่าลุงจะมีความสามารถทำได้ไหมน่าจะให้ครูอาร์มเป็นคนหวานเองนะครับ งวดนี้ เดินดูพืชผลทางการเกษตรลุงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือ ผลไม้รากไม้นะครับ วันนี้นะครับ อยู่ที่สาของลุงนะครับ เมื่อกี้ก็ได้เห็นสเต็ปลุงหวานแหไปแล้วครับ โอ้อันนี้มะละกอครับมะละกอ เอาไว้ตำกินก็อร่อยนะครับเนี่ย ข้างบนหัวครับกล้วยครับกล้วยน้ำว้า ค่อนข้างเครือใหญ่นะครับตัวนี้ครับ แล้วก็บรรยากาศรอบๆครับ นี่ตรงนั้นที่ผมชี้นะครับ เลี้ยงเป็ดด้วยนะครับ ประมาณยี่สิบกว่าตัวเลยนะครับ อันนี้เป็นลูกเป็ด น่าจะตัวละ กิโลละร้อยมั้งครับนี่นี่แหละครับ ที่ลุงขายไปวันก่อนก็ประมาณสามสิบตัวที่ลุงบอกนะครับ อู้มาดูอะไรดกมากเลยครับ เป็น มะละกอฮอลแลนด์ครับมะละกอฮอลแลนด์ดกครับ เพราะว่ามันติดข้องหมูปุ๋ยน่าจะเยอะดีนะครับ ในสระก็มีปลานิลปลาตะเพียนที่เลี้ยงไว้นะครับ เมื่อกี้ก็ยังไม่ได้ ตัวใหญ่นะครับ แต่ว่าจะลากเอาตอนเที่ยงนะครับ อ่ามาดูลุงเลี้ยงหมูนะโอ้ย เป็นแม่พันธุ์นะครับ เป็นแม่พันธุ์ นะครับ สวยนะครับ ก็มีลูกเป็ดเทศนะครับ เป็ดเทศกำลัง น่ามีลูกนะครับกำลังฟักลูกออกมาได้ไม่กี่วันนะครับเนี่ย สวยเลยครับ ใครอยากได้นะครับ อยากซื้อก็ นะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับผ่านผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกลุงให้นะครับ นะครับ ตอนนี้ ก็มีไก่ไข่ครับ ไก่ไข่ลุงบอกว่าตอนนี้เหลืออยู่เก้าตัวนะครับตรงไก่ไข่นะครับ ไหนไก่ <laughs> ไก่มันออกไปหากินครับเหลือในคอกอยู่ตัวเดียวนะครับ ผมนี่เป็นเกษตรผสมผสานเลยนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมา ไอตัดเอาปลีกล้วยไปตำกินนะครับ ดูนะครับ นี่ข้างบนหัวผมนี่ เยอะมากเลยนะครับ ก็หลายหวีนั่นครับ ข้างหลังอีกนะครับนนเห็นข้างหลังโน่นครับ จะเอาปลีกล้วยนะครับ ไปตำกินนะครับถามว่าบางคนอาจจะไม่เคยกินตำปลีกล้วยเลยนะครับ แต่ว่าลองทำดูครับตำเหมือนตำ เอ่อมะละกอธรรมดานะครับ ก็ใส่เครื่องเหมือนมะละกอเลยนะครับตำเหมือนตำลาวนี่นะครับ ก็จะบอกว่าอร่อยครับ มันเป็นสมุนไพรนะครับ กินได้นะครับปลีกล้วยนะครับ สับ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  ตำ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 ใส่พริกกระเทียมนะครับ ปลาร้า เอ๊ะผมยังหาไม่เจอเลยเนี่ย อยู่ต้นไหนเนาะ ไม่เห็นนะเนี่ย โอเคครับลุงก็นี่มี กล้วยนะไอ้ไม่ใช่มีกล้วย มีมะม่วงด้วยนะครับน่าจะเป็นมะม่วงเอ่ออันนี้นะครับเขียวเสวยนะครับมะพร้าวนะครับต้นมะพร้าวก็ปลูกเยอะนะครับ แม่อยู่ตรงไหน หาไม่เจอ หายังไม่เจอครับ แม่บอกว่าอยู่ฝั่งทิศตะวันออก อ๋อ อยู่ฝั่งทิศตะวันออก โอเค เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันเลยนะครับ เราได้ปลีกล้วยมาแล้วนะครับ เนี่ย ผมถืออยู่กับจอบนะครับ ก็ข้างๆลุงก็จะปลูกตะไคร้นะครับ ปลูกไอ้ต้นหมากด้วยนะครับ ที่ปู่ย่าตายายเขาใช้เคี้ยวใช้กินและทำพิธี ต่างๆในพิธีพราหมณ์พิธี งานมงคลนะครับ อ่านี่ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ให้ครูอาร์มด้วยนะครับ ในการที่มารีวิวทำเรื่องราวนะครับ เกี่ยวกับการเกษตรผสมผสาน แล้วก็ ที่เที่ยวต่างๆ แล้วก็ของกินครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับผม